เดี๋ยวเพื่อนๆวันนี้เราจะ มาเอา เกลือแกงนะครับใส่ในบ่อ บ่อพักน้ำต่อ อันนี้ปรับ สมดุลในน้ำนะครับผมแล้วก็ฆ่าเชื้อ ถ้า วันนี้ผมเอาปลานิลมาลงด้วยนะครับ มันฆ่าเชื้อในน้ำด้วยนะครับก็เพิ่มได้ธาตุอาหาร เกลือที่ใช้ก็คือเกลือเกลือแกงเนี่ยนะครับผมเกลือทะเลนะ อันนี้บ่อ กว้างสองเมตร ยาวเจ็ดเมตรนะครับ ลึก หนึ่งเมตร เมตรเมตรกว่าเมตรประมาณเมตร อ่ายี่สิบเซนนะ ผมใส่ไปเลยนะครับจะหว่านไปเลย สี่กำมือ เป็นการรัก เป็นการรักษาปลาไปด้วยนะครับผมเพราะว่า ถ้าปลามีบาดแผลเงี้ยอย่างน้อยมันก็เป็น ฆ่าเชื้อในน้ำนั่นเลยนะ ได้สามกำมือนะครับผม บ่อนี้น้ำน่าจะประมาณสี่หมื่นลิตร หรือเพื่อนๆดูเป็นแนวทางนะครับเผื่อนำนำไปใช้นะครับผม ทีนี้ผมให้ ผมเอา ไอ้ แหนแดงมาลงนะฮะ นี่ แหนแดง ไว้ให้เป็นอาหารปลาไปด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ